ต้องนานเท่าไร ที่เรื่องราวนี้มันจึงจะผ่านพ้นไป กลิ่นกาแฟในตอนสายภาพสุดท้ายที่จะเดินจากไป เคยบอกเธอไว้ว่ายังไง ว่าถ้าเธอต้องไปก็ไม่เป็นไร แต่พอเอาเขาจริงเป็นฉันที่ไม่ไปไหน ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอให้เพลงรักที่ฟังไม่พูดถึงเธอทำได้เพียงปล่อยเบลอแต่สุดท้ายก็ยังคิดถึงเธอ หัวใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ หัวใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืม ใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาคร สนธิเจริญค่ะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงหนึ่งของการ รับราชการนะคะ ที่ได้มาอยู่ภาคอีสานที่จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดแรกนะคะ ก็ถือว่าได้รับความอบอุ่นนะคะ ได้มาเห็นวิถีชีวิตของ ชาวอีสานนะคะ จังหวัดสกลนคร อาหารการกินนะคะ ก็รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือขอขอบคุณอีกสี่เสือของสำนักงานนะคะในสังกัดกระทรวงแรงงานทุกท่านนะคะที่ ช่วยกันนะคะสนับสนุนงานภารกิจของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะคะให้สำเร็จลุล่วงไปอย่างที่ เป็นความคาดหวังของ กระทรวงแรงงานแล้วก็ของประชาชนนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะก็คงจะไปใช้ชีวิต ที่เรียบง่ายนะคะอยู่ที่จังหวัด ชลบุรีนะคะแล้วก็คงจะ ทำคุณประโยชน์ให้กับ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งเป็น ภูมิลำเนานะคะในการสนับสนุนหรือการ ไปช่วยเหลือนะคะให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้ที่เรามีอยู่ให้กับน้องๆข้าราชการนะคะที่ที่อยู่ในสำนักงานนะคะถ้าเขาร้องขอมานะคะก็ตั้งใจว่าจะปรารณาตัวนะคะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับ ส่วนราชการต่อไปแล้วก็สังคมเท่าที่เราสามารถจะทำได้เสียดายอย่างเดียวค่ะ หกสิบปีมาเร็วเกินไปนะคะจริงๆแล้วก็ถ้ามีเวลาอีกก็คงจะได้สัมผัสชีวิตของคนอีสานนะคะต่อไปอีกสักอีก สองสาม ปีนะคะแต่ว่าเวลามาถึงแล้วเร็วเร็วนะคะก็ ยินดีนะคะที่ได้ ประสบการณ์ในจังหวัดสกลนครก็ถือเป็นความประทับใจที่จะไม่ลืมเลือนเลยค่ะก็ต้อง ขอบพระคุณนะคะชาวจังหวัด สกลนครที่ให้การต้อนรับ